เมื่อเราฝึกสติสติคือผู้รู้สติคือความระลึกรู้ สมาธิคือความตั้งใจมั่นปัญญาคือรู้รอบในกองสังขารอยู่ที่เดียวกันนั่นนี่นะ อะไรโผล่ขึ้นมาอะไรโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะสับเลยพัวเลย สับมาเลยไม่ใช่เรานะนะอย่าไปถือว่าเรานะอารมณ์ที่เกิดขึ้นยินดีกับยินร้ายนะไม่ใช่เรานะนะสับ เอาผ้าพาหัวเราเห็นไหมขวัญพาหัวซับลงเลยไหม อะไรโผล่ขึ้นมาสับปั้วเลยตายคามือเลย อะไรโผล่ขึ้นมาสับปั้วเลยตายคามือเลย อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเราเห็นเรารู้ละได้ป่ะนี่ ที่แรกมีเชื้อราเนาะ และต่อมาก็มีเชื้อรอ ต่อมาเดี๋ยวเราสติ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 สมาธิปัญญาแก่กล้าเป็นเชื้อละได้ทีนี้ เราก็ต้องละจากของหยาบๆไปก่อนละจากหยาบๆตัวสติตัวสมาธิตัวมีปัญญาแล้วก็ละอารมณ์หยาบๆที่เราจับต้องมองเห็นซะก่อนต่อมาเราก็ ละแบบอารมณ์ ตัวปานกลางตัวปานกลางเข้ามาตัวปานกลางเข้ามา สุดท้ายไปแดงก็จะได้จ้องได้มองเห็นละกิเลสตัวละเอียดซะด้วยบัดนี้ ละการละกิเลสมันเจ็บปวดอยู่ไหนจะไปว่าไม่เจ็บปวดเด้ การละกิเลสเหมือนเฉือนเนื้อเจ้าของทิ้งเลยเด้ การละกิเลสนี่ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี่ว่ามันเป็นเราทั้งหมดเลยเด้ความยินดีก็เราความยินร้ายก็เราความพอใจก็เราไม่พอใจก็เราดูที่น่ะ มันมัดมันรัดจิตกับจิตเรากับอารมณ์เป็นอุปทานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาโดยตลอด อย่ามาซูนสันนะสันสั่งเธอนะ ความหมาย เป็นอย่างนั้นเด้